เราจะไปเอาผ้าในนี้ไปแต่งขอบ เราก็ตัดกระโปรงไปด้วยเลยนะคะ จะได้เป็นชุดกัน ผ้าถุงหนึ่งผืนลายที่ต้องการนะนักเรียนทบไปอย่างนี้นะคะ ทบไปให้สุดเลยอย่างนี้เลย จากนั้นมุมนี้นะคะ มุมนี้ มุม มุมฝั่งแหลมๆนี้ นักเรียนวัดเอวตัวเองหารสี่นะ อย่างของครูนี่เอวสามสิบสี่ครูหารสี่แล้วได้แปดครึ่ง ทาบไปอย่างนี้เลยนะคะ แปดครึ่งอยู่ตรงนี้แล้วแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งอยู่ตรงกลางนี้ไว้แล้ววัด วัดมาที่นี่ อ่า ให้ต่ำลงไป หนึ่งนิ้วนะคะ ต่ำลงไปหนึ่งนิ้ว แล้ววัดจากมุม มุมนี้นะคะ มุมนี้ทำเป็นวงเวียนนะคะ หมุนไปแต้มไว้ หมุนไปแต้มไว้นะคะ อ่า หมุนไปแต้มไว้ หมุนไปแต้มไว้ อ่า วางตรงนี้ให้ชิดๆกันนะคะ ทีนี้ก็มาเช็คความยาวดูว่ากระโปรงตัวนี้เราได้ยาวเท่าไหร่ แต่ก่อนจะเช็คเราเอาตรงใหม่นี้นะคะ ที่เรา เราโค้งโค้งเนี่ย ที่เราวัดหมุนเป็นวงเวียนเนี่ย ให้วัดดูว่าทั้งหมดมันได้เท่าไหร่นะคะ มันได้เก้าแล้วเราทบไป อ่า คูณสี่มันก็จะได้สามสิบหกใช่ไหมคะ ขีดขั้นไว้หนึ่งนิ้ว เพื่อที่จะเป็นตรงใส่ซิปที่เหลือปล่อยเลย เดี๋ยวเราเดินรูดมันก็จะหายไปนะคะ ได้เอวแล้วคราวนี้เอาความยาวนะคะ กระโปรงย้วยครึ่งวงกลมนะคะ ความยาวก็ดูเราต้องการยาวเท่าไหร่อ้าวดูว่าผ้าเราได้เต็มที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อระบายข้างล่างก็ได้ ได้ยี่สิบห้านิ้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ยี่สิบห้านิ้วก็ประมาณคุมเข่าเล็กน้อย เราพับเล็กๆเอานะคะ ถ้าใครชอบสั้นก็วัดสั้นลงมา เราจะได้รู้ว่าผ้าที่เหลือเนี่ยเราเอาไปแต่งเสื้อนะคะ นี่นี่ได้แล้วนะคะ ก็จะได้ตรงนี้ คือชายกระโปรงนะคะ แล้วนี่ตัดนะคะ นักเรียนดูวิธีตัดนะ ตัดตรงนี้ที่โค้งมานี่ตัดเผื่อเย็บครึ่งนิ้วนะคะ เศษผ้าเก็บไว้ทำขอบ ชายกระโปรง ตัดตัดนี่เลยเพราะว่าอันนี้ยี่สิบห้ามันสุดเส้นนักเรียนก็ตัดสุดเส้นเลยแล้วเดี๋ยวเราไปโค้งเล็กโค้งแล้วก็พับริมเล็กๆเป็นพับชายไปเลยนะคะกระโปรงเราจะได้ยาวแค่ยี่สิบห้านิ้วนี่ ก็ได้แบบนี้ออกมาเห็นไหมคะเข็มหมุดเข็มหมุดล็อกไว้นะคะ อ่าเหลือข้างบนไว้เท่าที่บอกแล้วก็ท้ายซิปเห็นไหมคะท้ายซิปตรงสุดฟันซิปเอาขึ้นมาหนึ่งนิ้วนะคะแล้วก็กัดเข็มหมุดไว้อย่างนี้ทีนี้ก็เย็บเข้าไปหนึ่งนิ้วนะคะเย็บเล็งเอาเลยเย็บให้เท่าๆกันนะคะกระโปรงแบบนี้เย็บง่ายไม่ต้องซับในไปใส่กางเกงขาสั้นเอา เย็บมาอย่างนี้ ให้ข้างล่างให้ให้ตรงนี้มันตรงกันนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วถ้าเราพบว่าข้างล่างมันอ่าไปแล้วถ้าเราพบว่าข้างล่างมันไม่เท่ากันเราก็สามารถเจียนใหม่ได้โดยจับส่วนนี้ให้มันเท่ากันก่อนนะคะจับส่วนนี้ให้มันเท่ากันก่อนแล้วเราตัดที่นี่ทิ้งแล้วก็เอาไปโค้งรอบชายนะคะ โค้งรอบชาย พอตัดเท่ากันแล้วเราก็เดินฟรีตรงนี้ก่อนเพื่อให้เอวมันไม่ยืดออกมันจะได้ใส่ใส่ขอบได้พอดีก็ให้นักเรียนเดินเข้าไปหนึ่งตีนผีนะคะเย็บเปล่าๆอย่างนี้นะคะเขาเรียกว่าการยืดนะคะก็เย็บเข้าไปเลย หนึ่งตีนผีแบบนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะ เราก็จะใส่ซิปนะคะ ไปรีดแบที่นี่นะคะรีดแบที่นี่อ่ารีดแบอย่างนี้นะคะอย่างนี้เรียกว่าแบรีดแบออกจากนั้นก็ ใส่ซิปนะคะโดยอ่าครูเอาซิปต่างสีกันจะได้มองเห็นนะคะโดยเอาอันนี้เอาด้านที่มีฟันนูนๆนี่ขึ้นวางวางให้ฟันเนี้ยอยู่ต่ำจากเส้น หนึ่งตีนผีนะคะอยู่ต่ำจากเส้นหนึ่งตีนผีแล้วก็ เย็บที่นี่นะคะ แล้วก็ เย็บมาให้สุดอย่างนี้นะคะ เพื่อเป็นการนำทางก่อนแล้วจากนั้นกลับข้างนะคะกลับข้างแล้วก็เอา เย็บอีกด้านหนึ่งนะคะเย็บอีกด้านหนึ่งแล้วก็สุดแล้วก็เอา เปลี่ยนตีนผีนะคะเปลี่ยนตีนผีให้เป็นตีนผีใส่ซิป พอเราเปลี่ยนให้เป็นตีนผีใส่ซิปแล้วรูดซิปลงนะคะ รูดซิปลงแล้วเห็นไหมฟันซิปนี่เราดันให้เขาเป็นแบนๆอย่างนี้ แล้วเราสวมเข้าไปที่ร่องซิปมันจะมีร่องซิปซ้ายขวาเราก็สวมเข้าไปด้านซ้ายก่อนนะคะแล้วก็เย็บเวลาเย็บเอามือดันฟันซิปให้เขานอนลง แล้วก็เย็บมาพยายามให้ไอ้เขี้ยวตรงเนี้ย <coughs> มันลงร่องที่นี่นะคะ แล้วซิปเราจะสวย ดันมา อ่า พอสุด พอไอ้เขี้ยวนี้สุดกับหัวซิป ถอยหลังแล้วก็หยุดนะคะ อ่า ก็เป็นการย้ำเขา ให้เขาแน่น คราวนี้เราก็กลับข้างมาทำด้านนี้บ้างนะคะ ก็ดันไอ้หัวฟันซิปนี้ให้มันนอนลง แล้วก็เอาตรงนี้สวมเข้าไปด้านขวานี้นะคะ แล้วก็ ดันไว้ตลอดเส้นทางนะคะ เอาซิปให้เขานอนลง แล้วก็ให้เขี้ยวตรงกลางนี้เขาเดินอยู่ในร่อง พอสุดปุ๊บเดินถอยหลังนิดนึง ก็เป็นอันว่าเสร็จใส่ซิปนะคะ จากนั้น นี่เห็นไหมคะ ซิปเราก็จะสวยงามเป็นรีด ก็จะมองไม่เห็น จากนั้น พลิกด้านใน เห็นไหมคะ คราวนี้ก็ให้ไปวัดใครจะเอากับเอาซิปไว้ด้านข้างก็เอาไว้ด้านข้างนะคะ เวลาเอาซิปไว้ด้านข้างมันจะต่างกัน ย้วยเฉลียงของเรา เฉลียงของเรามันจะลงกลางนะคะ ความย้วยมันจะสวยกว่านะคะ ถ้าซิปด้านหลัง ถ้าเราเอาซิปไว้ด้านหลัง ย้วยของเราก็จะไปอยู่ด้านข้าง ข้างหน้าเราก็จะไม่ค่อยบานเท่าไหร่นะคะ มันก็จะย้วยไปลงด้านข้าง ไอ้ย้วยๆมันก็จะไปอยู่ด้านข้างนะคะ มันต่างกันตรงนี้นะคะ จากนั้นวัดรอบเอวให้ให้ได้ตามที่เราต้องการ ถ้าใหญ่ไปดึงที่ได้ที่เราเย็บแล้วลูดเข้าไป ค่อยๆลูดให้เขาหายเข้าไป ทั้งสองข้างให้เอวเล็กลงนะคะ ถ้าพอดีก็เท่านี้เลยนะคะ ถ้ามันหลวอ่ามันมันเล็กไป เราก็เย็บให้ต่ำลงไปหนึ่งตีนผีได้นะคะอ่าคราวนี้นี่มันต่างกันนะคะ ถ้าผ้าไหนเย็บยากใช้พลาสติกนะคะ ถ้าผ้าไหนเย็บง่ายก็ใช้โลหะนะคะ ผ้าพลาสติกนี้มันจะช่วยให้ลื่น ถ้าเกิดในกรณีที่เป็นพวกผ้ายืด หรือว่าผ้าสแตนเลสหรือผ้าชีฟองอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความลื่นมากนักเรียนก็เปลี่ยนมาใช้ตีนผีนี้นะคะนี่เลยใช้ให้ดูก็ใช้ได้หมดค่ะ อันนี้หนาก็ได้บางก็ได้ แต่ว่ามันเน้นใช้เฉพาะพวกผ้าบางๆผ้ายืดยืดเด้งๆเย็บยากเราก็ใช้ตีนผีพลาสติกนะคะนี่ก็พับชายนะคะ ไปโค้งมาโค้งริมมาก็พับชายเข้าไปหนึ่งเซน อย่างนี้นะคะ ไปนะคะ คราวนี้ เราก็จะมาใส่ขอบกระโปรงนะคะ เอ้ยขอบนะคะ นี่ปกติเขาจะมีผ้าเคมีแบบนี้ แต่วันนี้ครูไม่ใส่ให้ดู โอ้ไม่ใช่อันนี้ อยู่อีกอยู่ที่นึง ครูไม่ใส่อันนี้ นี่มันจะมีผ้าเคมีประมาณนี้นะ แล้วเราก็จะเอาไว้ในนี้แล้วก็หุ้มนะคะ แต่ทีนี้ จะสาธิตสำหรับคนไม่มีเวลาเย็บดึงด้านล่างนะคะ ดึงเบาๆ เขาจะได้ไม่ยืด เขาจะได้ไม่ไม่ไม่คลาดเคลื่อนนะคะ ดึงเบาๆ ดึงแผ่นล่างแผ่นที่เป็นกระโปรง ให้เขาดึงให้เขาเป็นเส้นตรง แล้วตรงนี้ถึงตรงนี้พับ พับไปให้มันเสมอกัน แล้วเราก็เย็บมา นี่นะสำหรับคนที่ไม่มีผ้าเคมีขอบ ทำแบบนี้เลยนะคะ อ่ายังไม่เสร็จนะคะ จากนั้นด้านนี้คือด้านขวานี้เราก็ตัดออกมาสักหนึ่งนิ้ว นะคะ คราวนี้กลับไปที่เดิม กลับไปที่เดิมนะคะ ตรงที่เราจะทำ ลิ้นรองซิปนี่พับเข้าไปอย่างนี้นะคะนี่พับ พับอย่างนี้ก่อน แล้วก็พับเข้าหากัน แล้วพยายามให้อันล่างมัน ยาวกว่าอันอันบนเล็กน้อยนี่ให้มันเกินมาอย่างนี้ นะคะ หรือถ้ามันยาวไปก็พับเข้าไป แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่งให้เขาก็เป็นอย่างนี้ นะคะ ย้ำที่นี่ เย็บมานะคะนี่อันนี้ก็ให้เขาเกินเส้นที่เราเย็บลงวัดจากริม หนึ่งตีนผีพอมาถึงที่นี่แล้วก็ย้ำนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ กระโปรงย้วยของเรา เดี๋ยวใส่หุ่นให้ดูนะคะ นี่กระโปรงย้วยของเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนที่สนใจก็ทำตามครูได้เลยนะคะ กระโปรงย้วยครึ่งวงกลมค่ะ ครูก็